สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำหวานอีกแล้วค่ะ วันนี้น้ำหวานก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกตามเคยนะคะ มีน้ำหวานทำคลิปวิดีโอไปนะคะ เก็งกำไรจากการแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศ เพื่อนๆให้ความสนใจกันมาเยอะเลยค่ะ หลายๆคนก็มีคำถามถามน้ำหวานมา น้ำหวานก็ตอบไปแล้วแล้วนะคะ แต่อยากมาขยายความให้ฟัง เพราะหลายๆคนก็คงสงสัยว่าทำไมน้ำหวานถึงได้กำไรนะคะ ดูจากตรงไหนน้ำหวาน น้ำหวานใช้คำว่าแบ่งปันนะคะ น้ำหวานไม่ได้มาสอนนะคะ คือน้ำหวาน อยากแบ่งปันเป็นวิทยาทาน เพื่อหลายๆคนอาจจะเก็บข้อมูลในส่วนนี้ เอาไปบวกร่วมกับผู้อื่น ร่วมกับของข้อมูลที่อื่นที่รับฟังมานะคะว่าทำไมน้ำหวานถึงได้กำไร อันนี้น้ำหวานเล่าจากประสบการณ์จริงของน้ำหวานนะคะ น้ำหวานไม่ได้บอกว่าท่านอื่นๆแนะนำผิด หรือคนอื่นๆแนะนำ เยี่ยมมากหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือน้ำหวานเอาเรื่องของน้ำหวานเองมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องของน้ำหวานที่เป็นเรื่องดีๆที่มีกำไรขึ้นมา น้ำหวานอยากให้หลายๆคนที่กำลังมองหาวิธีจะสร้างรายได้เพิ่มเหมือนน้ำหวานในอดีตนะคะ แล้วก็ มีกำลังใจว่า เอ๊ะ ทำไมน้ำหวานทำได้ น้ำหวานเริ่มจากยังไง ถ้า ถ้าไม่มีงบทำได้ไหม มีคนถามมานะคะ ในข้อความน้ำหวาน น้ำหวานก็จะตอบนะคะว่าได้ค่ะ ถ้างบน้อยก็ลงทุนน้อย หนึ่ง จะได้ประโยชน์จากอะไรรู้ไหมคะ จะได้เรียนรู้ค่ะว่าเราจะเริ่มยังไง ถ้ามีงบน้อย เอ่อ ธนบัตรที่เราควรจะแลกนะคะ เอ่อ เป็นเงินถ้าอย่างกรณีน้ำหวานยกตัวอย่างเป็นดอลลาร์นะคะ คุณควรซื้อ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เก็บไว้ นั่นคืองบน้อยนะคะ เก็บไว้สักนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ มียอดเท่าไหร่ก็เริ่มจากเท่านั้นนะคะ ในส่วนตัวของน้ำหวานนะคะ น้ำหวานมีเงิน ยู เอส ดอลลาร์อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องแลกเป็นเงินไทยค่ะ เพราะว่าน้ำหวานอยู่ประเทศไทย แต่ตอนนี้น้ำหวานอยู่อเมริกาแล้วน้ำหวานก็มอง น้ำหวานเชื่อในประเทศอะไร น้ำหวานก็จะมาเล่านี่แหละค่ะ ตอนนี้น้ำหวานก็กำลังมองเงิน ยู เอส แคนาดาค่ะ น้ำหวานเชื่อในเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ลำดับที่หนึ่ง ยู เอส แคนาดานะคะ ลำดับที่สอง ลำดับที่สามนะคะ ยู เอส สิงคโปร์นะคะ ลำดับที่สี่นะคะ เงินปอนด์ของประเทศอังกฤษนะคะ คือเงินประเทศต่างๆที่น้ำหวานพูดมานี้ น้ำหวานรู้สึกเสถียรภาพทางการเงินเขา รู้สึกว่าจะมั่นคง คือไม่ขึ้นและไม่ลงเยอะเกินไปนะคะ จะอยู่ในเรทที่ แบบประมาณว่าไม่ไปไกลกันมากนะคะ น้ำหวานจะเล่าว่า ความผันผวนทางการเงินดูจากตรงไหนบ้าง ตอนนี้เพื่อนๆอยู่เมืองไทยก็คงมองนะคะว่า เอ๊ะ ตอนนี้เงินเราจะเป็นยังไง ดูง่ายๆนะคะ ตอนนี้ประเทศเรากำลังจะเลือกตั้ง เงินเราอาจจะแข็งค่าหรืออาจจะอ่อนค่าได้นะคะ ดูข่าวค่ะ ฝึกดูข่าวเศรษฐกิจบ้านเมืองประเทศเงินประเทศประเทศที่เราจะซื้อเงินเพื่อเอาไว้แลกเปลี่ยนเพื่อเป็นกำไรนะคะดูข่าวดูข่าวประเทศใหญ่ๆของโลกดูข่าวหุ้นหุ้นขึ้นหุ้นลงเป็นผลหมดนะคะราคาทองคำค่ะราคาน้ำมันเป็นผลในการ แลกเปลี่ยนเงินของแต่ละประเทศทั้งนั้นนะคะน้ำหวานก็ฝึกดูอย่างนั้นนะคะแล้วก็ เอามา สนับสนุนในการเมื่อไหร่เราจะไปแลกคืนดูในกราฟได้ค่ะดูในกราฟเป็นปีนะคะคุณดูว่าปีหนึ่งมันจะขึ้นมันจะลงดูย้อนกลับมาสามเดือนย้อนกลับมาเดือนหนึ่งย้อนกลับมาหนึ่งอาทิตย์ดูค่ะดูตลอดเวลาคุณจะรู้ว่า ประเทศไหนที่เงินขึ้นเงินลงเยอะอะไรยังไงนะคะ ในส่วนตัวของน้ำหวานที่น้ำหวานได้กำไรน้ำหวานก็อธิบายคร่าวๆนะคะว่าทำไมเพราะมีคนสงสัยและอยากรู้ว่าทำไมน้ำหวานถึงได้กำไรเยอะก็เพราะน้ำหวานใช้เงินเยอะนะคะในการแลกเงินถึงได้เงินเยอะมากค่ะเพราะว่าเงินน้ำหวานเป็นเงินดอลลาร์อยู่แล้วอยู่ในมือก็เอาไปแลกเป็นเงินไทยเพราะน้ำหวานอยู่เมืองไทยนะคะแต่ถ้าคุณจะซื้อแล้วก็แลก ก็จะมีอัตราอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือรอจังหวะน้ำหวานแนะนำแบบง่ายๆอีกแล้วนะคะ ถ้าอยากซื้อดอลลาร์นะคะน้ำหวานบอกไปแล้วน้ำหวานเชื่อในดอลลาร์ถ้าอยากซื้อ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ คุณควรรอให้ต่ำกว่าสามสิบบาท นะคะคุณควรรอให้ ยู เอส ลงไปให้แบบลงไปจริงๆแล้วรอให้ขึ้นสามสิบห้าบาท คุณรวยค่ะ ได้กำไรเยอะถ้าคุณแลกแค่ หนึ่งพัน ดอลลาร์คุณก็ได้ถ้าถ้าคุณตอนคุณซื้อคุณซื้อแค่ ต่ำกว่าสามสิบบาทคุณได้กำไร ห้าพัน เลยนะคะแค่พันดอลลาร์ก็คิดดูนะคะก็วางแผนดีๆค่ะคือดูข่าวช่วงนี้ก็น้ำหวานถึงบอกว่าแบบบ้านเรากำลังเลือกตั้งนะคะเมืองไทยก็เงินก็จะสวิงนะคะเงินก็จะไม่ไม่คงที่เพราะว่าในอนาคตถ้าเรามีการเลือกตั้งแล้วก็ต้องรอดูอีกนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหนก็ต้องรอดูอีกว่าเงินเราจะลงมากไหมให้จับตานะคะต้องใช้คำนี้นะคะว่าจับตาดูค่ะ สิ่งที่น้ำหวานเอามาเล่าวันนี้ก็คือ สถานการณ์โลกนะคะคือมันเยอะมากน้ำหวานเลยบอกว่าน้ำหวานเล่าจากประสบการณ์จริงที่น้ำหวานใช้ดุลพินิจอะไรมั่งเวลาจะแลกเงินทำไมน้ำหวานถึงรอได้นานทำไมน้ำหวานถึงได้เงินเยอะน้ำหวานใช้เงินเยอะค่ะถึงได้เงินเยอะนะคะก็คือรอค่ะใช้ใช้คำว่ารออย่างเดียวถ้าคุณคิดง่ายๆหลายคนคงสงสัยน้ำหวานว่า มันจะขาดทุนไหมน้ำหวานเนี่ยสำคัญนะคะน้ำหวานถึงบอกว่าคุณลองจากที่คุณไม่รู้จักเลยก็ได้ค่ะลองเป็นเล็กๆน้อยๆเป็นวิทยาทานความรู้ของคุณนี่แหละค่ะ เราจะไปเริ่มไปทำยังไงจะไปหา ที่ไหนน้ำหวานวันนี้น้ำหวานจะบอกนะคะว่าไปได้เลยค่ะบัตรประชาชนหนึ่งใบนะคะหรือพาสปอร์ตค่ะถ้ามีพาสปอร์ตไปที่ซูเปอร์ริชค่ะหรือธนาคารนะคะธนาคารใหญ่ๆเพราะบางคนอยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่มีนะคะมันก็หายากโทรไปถามธนาคารก่อนก็ได้นะคะจะได้ไม่เสียเวลาโทรไปติดต่อธนาคารว่าคุณมี สกุลเงินของประเทศนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยโทรไปสอบถามได้เลยค่ะ ประเทศไหนที่คุณชอบก็จัดการไปเลยนะคะอันไหนดีอันไหนที่คุณสนใจน้ำหวานก็เอามาเล่าในเรื่องส่วนตัวของน้ำหวานที่น้ำหวานเชื่อและน้ำหวานได้กำไรมาเพราะอะไรนะคะมองจากตรงไหนรอโอกาสที่น้ำหวานว่าโอกาสอะไรนะคะต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้น้ำหวานถ้ามีคำถามก็ถามมาได้นะคะน้ำหวานถ้าน้ำหวานตอบได้น้ำหวานจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าน้ำหวานเข้าใจบางคนอยากมีรายได้เพิ่มนะคะน้ำหวานก็คนนึงน้ำหวานชอบหารายได้เพิ่มจริงค่ะเราอาจจะไม่เป็นใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่เราสามารถฝึกฝนได้นะคะทุกคนถ้าเราฝึกฝนเราจะประสบความสำเร็จนะคะขอขอบคุณมากๆค่ะสำหรับกำลังแรงใจน้ำหวานขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้น้ำหวานด้วยนะคะสวัสดีค่ะ